กราบสวัสดีครับ มิตรรักแฟนพระ FC ผู้มีอุปการะคุณทุกท่าน พบกันอีกแล้วนะครับ FC วันนี้ก็ขอเสนอชื่อคลิปว่า เก่าปนใหม่ราคาโปรโมชั่นนะฮะ1แถม1นะครับคิดอะไรไม่ออกนะครับผม FC นะฮะวันนี้เก่าปนใหม่นะครับเก่าปนใหม่จริงนะครับที่ใหม่ที่ชัดเจนเลยคือนะฮะหลวงปู่สุข นะครับหลวงปู่สุขหลายองค์เลยนะฮะ1 2 3 4องค์4องค์หลังนี่คือได้มาใหม่นะครับมาใหม่นะครับผม แล้วก็มีพวก อย่างสมเด็จตรงนี้พระลีลานี้ นางพญานี้น่าจะมาใหม่นะครับมาใหม่นะครับ ผมก็จะจิ้มบอกไปเลยนะบางอันก็เพิ่งลงไปคลิปเดียวเนี่ยอย่างเพิ่งเงินอย่างเงี้ยผมก็เอามาดึงหน้าพระนะเคยเปิดองค์ละ 3,000 4,000 นะครับเอามาดึงหน้าพระนะครับวันนี้เอา 1,000 1แถม1นะครับ นะฮะแล้วก็อันนี้เพิ่งลงครั้งเดียวนะอันนี้มาใหม่นะครับมาใหม่ นะ หลายๆองค์ก็บอกตรงๆเลยว่า ขาดทุนแน่นอนนะครับ FC นะฮะก็เป็นเรื่องธรรมดานะ FC บางคนอาจจะแบบเอ้ยทำไมจานแสบ พอมาขายถูกๆงี้อ้างขาดทุน <laughs> ยิงไม่ได้อ้างนะฮะแค่จะบอกว่า คือเวลาซื้อเนี่ยอย่างที่บอกอ่ะ ผมก็ต้องบอกกันบ่อยๆเลยว่ามันเป็นเทคนิคของคนที่ว่าเข้าสู่วงการการซื้อพระด้วยอย่างเช่นอย่างที่บอกว่าเวลาเราซื้อ พระ5องค์องค์ละพัน 5,000อย่างเงี้ยอ่ะขายไปองค์นึงอาจจะขายได้องค์เดียวเฮ้ย ท่วมแล้วองค์ 3,000 4,000อะไรเงี้ยนะด้วยฟอร์มของพระด้วยหน้าตาของพระนะมันเป็นอย่างนั้นนะครับผมที่เหลือเราก็สามารถจะมาขาย เท่าทุนหรือขาดทุนบ้างได้บ้างนะครับผมนะฮะก็เหมือนกับ นั่นแหละฮะ โดยรวมก็คือเหมือนกับขายเท่าไหร่ได้เท่านั้นนะครับผมเอาเงินมาหมุนมั่งอะไรบ้างนะครับผมแต่บางทีก็ไม่ได้สวยหรูอย่างที่คิดนะครับบางองค์ก็อาจจะ หาซื้อมา5องค์ขายไปองค์ได้องค์เดียว 3,000 อย่างเงี้ยยังเหลือทุนอีก 2,000 ก็ต้องมาตามไล่ทุนที่เหลืออีกนะครับ FC นะครับวันนี้ 1,000 1แถม1นะครับ FC นะฮะมาดูกันเลยนะครับมาดูกันเลย ดูบางองค์ก็บ่อยแล้วนะครับผมแต่ว่าอาจจะไม่ได้ราคานี้ไง นะครับอย่างเงี้ยสำริดเนี่ยลูกอมสำริดเนี่ยนะครับผมสำริดแน่นๆเลยนะครับนะฮะไปหาซื้อข้างนอกนี่ยังไงก็ไม่มีทางได้หรอกครับนะฮะไปเดินสนามไปอะไรนี้อาจจะต้องเจอเปิดกัน 3,000 4,000 นะครับ FC นะสำหรับลูกอมพระปิดตาเนื้อสำริดแบบนี้นะครับผม นะฮะ แล้วก็นี่นะฮะผมเพิ่งลงไปคลิปก่อนนะฮะเป็นพระพุทธชินราช ปี 2500 หรือว่าพุทธราชหลวงพ่อแกอะไรสักอย่างผมนึกไม่ออกนะฮะ มีเขาก็เล่นกันน่าจะ ท้องที่น่าจะหลักพันอยู่แล้วหลักพันต้นๆเนี่ยผมก็ไม่แน่ใจนะ พระเขาแท้ดูง่ายนะครับ FC นะวันนี้เอา 1,001 แถม1นะครับ FC นะเดี๋ยวไปกันไวๆเลยเนาะนะฮะแล้วก็นี่พระ ปิดตาพิมพ์พุงป่อง หลวงปู่สุขหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะฮะ ทองปากคลองมะขามเฒ่านี่นะมีจานทั้งหมดด้วยนะ 1,001 แถม1 <coughs> แล้วก็นี่นะครับผม อันนี้เดี๋ยวนะ นี่ อันนี้ก็ถั่วเฉลี่ยก็น่าจะทุนนะก็น่าจะประมาณ 1,200 1,500 อะไรประมาณนี้นะครับผมมีจานด้วยเป็นพระ หลวงพ่อแฉ่งอะไรประมาณนี้ห่วงเชื่อมนะฮะนี่นะครับ มีเอกลักษณ์เลยเก่าหนึ่งเดียวเลยนะครับผม 1,001 แถม1นะครับ FC นะฮะหนังกวักเก่าๆเลยนะโอ้โห ซื้อมาแพงนะซื้อมาก็พันกว่าบาทนะองค์นี้นะครับผมนะ พันกว่านะครับผมนี่ฮะ เก่าขนาดนี้หาซื้อถูกๆไม่ได้หรอกครับนะเขาก็ต้องตีอะไรหลวงปู่พระอิ่มหลวงพ่อยิ้วอะไรเงี้ยพระทางสายทางสุพรรณนครปฐมกาญจนบุรีอะไรประมาณนี้นะครับนี่ฮะพระแท้ดูง่ายสบายตานี่นะครับผมเอา 1,001 แถม1นะครับ FC นะ อ่ะ หลวงพ่อเงินอันนี้ผมเอาอันนี้ได้มาใหม่เนี่ยผมเอามาดึงหน้าพระนะผมไล่ไปเลยไม่ได้ลีลาเลยนะ เนี่ยนะครับอันนี้ เอาเหมารวมมาพร้อมหลวงปู่สุขนี้นะเหมารวมมาพร้อมหลวงปู่สุขนะให้ได้นะครับผมห้วยเขนพิมพ์ใหญ่นะพิมพ์ใหญ่นะครับผมนี่นะ ให้ได้นะครับ 1,001 แถม1นะครับผม พิมพ์ขี้ตาห้าชายลงรักนะครับนี่ นะครับ นี่นะพิมพ์ขี้ตาห้าชายลงรักนะครับ 1,001 แถม1 FC ก็ต้องรีบๆกันเลยนะครับผมนะ พระปิดตาสามเกอนะครับเก่าปึ๊กนะแท้ดูง่ายสบายตาเลยสำหรับผมเนี่ยไม่รู้ที่หรอกครับนะดูรอยตะไบดูความแห้งเก่าโลหะอะไรต่างๆนี่อายุ แหมนะหลายสิบปี 40-50 ปีอย่างนี้นะครับเนี่ยนะ เนี่ย 1,001 แถม1นะครับนะ แล้วก็หลวงปู่ทวดนะครับนี่โอ้หลังแบบ ตอนแรกก็นี่โอ้โหเปิด 4,000 นะพวกมาต่อกัน 1,500 ผมไม่ขายนะ 1,500 2,000 เนี่ย นะไปดึงนะดึงเชงนะรั่วเลยหลุด <laughs> นะปิดตาหลวงปู่ไม่ใช่ฮะหลวงปู่ทวดหลังแบบนะซื้อมาแพงด้วยเนี่ยนะฮะมันจะซื้อมาก็เป็นพันแหละนะครับพันกว่านะครับอ่ะ เอา 1,001 แถม1นะครับนี่ อันนี้ ไม่แน่ใจเนี่ย ไม่รู้ขอเขาจิ้มมาหรือเปล่านะเห็นเป็นนางพญาเนื้อดินสองสี นะครับดินสองสีเขาเรียกว่าเขียวมอยออกเทาออกเขียวมอยเลยสภาพใช้นะน่ารักมากนะครับผมโปรโมชั่นกันไปนะครับ FC นะ 1,001 แถม1นะครับผมหลวงปู่สุขนะครับ พิมพ์ประพามทนรัศมีแฝดเลยนะฮะแฝดนะฮะนี่ฮะ มาอย่างนี้สวยงามตามท้องเรื่องนะครับสวยงามตามหลังมีจานนะครับหลังมีจานผิวหิ้งเก่าเก็บมากนะครับ 1,001 แถม1นะครับผม พระพุทธชินราชใบเสมานะเป็นเนื้อชินนะครับเลี่ยมนะไม่แน่ใจว่าชินตะกั่วหรือชินเงินแต่เจ้าของบอกชินเงินนะอันนี้ผมก็ไม่การันตีว่าเป็นชินอะไรนะครับ FC นะเลี่ยมพลาสติกมาแบบนี้เลยนะสภาพช้ำๆนะครับผมซื้อมาเกินนะซื้อมาเป็นพันนะครับเอานี้เอา 1,000 1 แถม 1นะครับผม นี่ชุดนี้โอ้โหนะก็เพิ่งจะนั่นไปอ่ะผมก็เอามาดึงหน้าพระนะครับผมพิมพ์ขี้ตากรุเจดีเนื้อดินนะครับที่ว่าได้มาหลายองค์นั่นแหละนะครับผมเหลือยังไม่กี่องค์หรอกนะครับผมเอามาวันนี้เอามาดึงหน้าพระนะครับ FC นะฮะปกติขายองค์ละ 2,000 1 แถม 1นะครับวันนี้เอา 1,000 1 แถม 1นะครับผมก็ดึงดูในแถมนี้นะคัดองค์ที่ไม่ค่อยสวย เท่าไหร่นะเอามานั่นนะครับผมเนี่ยนะ 1,001 แถม 1นะครับผม หลวงพ่อเงินหลวงพ่อพิษหลวงพ่อเงินหลวงพ่อพิษนะครับผมมีทั้งแบบใต้ฐานมียันโอมกับไม่มียันอันนี้มีช่อนะชัดเจนเลยเนี่ยพระเขาใช้ด้วยนะมีเขาแบบ ใต้ฐานนี่ติดเขาเรียกว่าอะไรอะ เลี่ยมกระชงกระเช้าอะไรเงี้ยนะครับ FC นะฮะพิมพ์นิยมหลวงพ่อพิษนะฮะเนื้อหาเก่าจัดจี๊ดจัดจ้านถึงยุคนะครับผม นะฮะใช้ดูง่ายสบายตา 1,001 แถม 1นะครับ พิมพ์นิยมนะฮะอันนี้พิมพ์นิยมมือรองนะโอ้โหพิมพ์ยอดฮิตยอดนิยมเลยนะฮะดูงี้เหมือนดูหนังสือเลยนะซื้อมาแพงอ่ะซื้อมาคู่กันเนี่ย2 องค์ 3,000 นะ2 องค์ 3,000 ผมไม่แน่ใจว่าขายไปองค์แล้วหรือไงไม่รู้นะ 3,000 นะเนี่ยผมอันนี้เอาเนี่ยเหลือองค์เดียวนะผมเอา 1,001 แถม 1โอ้โหเก่ามากดูมาลงมาแรงนะขึ้นนะครับผม นะฮะ 1,001 แถม 1นะฮะ โอ้จำได้แล้วเนี่ยซื้อป่าอะไรที่ว่า เจอแกที่พรีเซนเตอร์เนี่ยตรงนี้นะครับผม องค์นี้พิมพ์ คีตาสามชายนะฮะคีตาสามชายนะนี่ก็ก้ำกึ่งที่บอกละก้ำกึ่งระหว่างบางคลานกับ เขาเรียกว่ากุเจดีนะ แต่ผมดูเรื่องขนาดองค์อะไรต่างๆผมดูเป็นบางคลานนะ นะเนื้อหาอะไรต่างๆนะครับผมนะฮะ นี่นะเอา 1,000 1 แถม 1นะ FC นะครับเนี่ย 1,000 1 แถม 1นะครับ องค์เขาจะย่อมกว่าอันนี้นะเพราะเจอส่วนใหญ่องค์เขาจะใหญ่ล่ำนะถ้าเป็นพิมพ์กุเจดีย์นะ อันนี้เอาให้มาดูคู่เลยนะพระแท้ดูง่ายสบายตาทั้งคู่เลยนะเป็นพระพิมพ์เดียวกันนะแต่การหล่อก็หล่อโบราณนะต้องมีผิดแปลกกันบ้างนะ เดี๋ยวนี้นี่ฮะ แท้ดูง่ายเลยนะโลหะเหลืองอมเขียวเขียวแบบแหมนะ เขียวแบบพระแท้ดูง่ายอ่ะเนี่ยเนื้อหาต่างๆนี่นะครับผมนี่ นะฮะ แท้ดูง่ายทั้งคู่แหละนะครับนี่นะพิมพ์นิยมหนัก2 บาทนะครับพิมพ์นิยมหนัก2 บาทนะครับผมซื้อมาในองค์ไม่ต่ำพันอยู่แล้วนะครับผมวันนี้เอา 1,000 1 แถม 1นะ องค์นี้น่าจะ ซื้อมาแพงกว่านะผมชอบองค์นี้แบบมีความเขาเรียกว่าพระช้ำพระใช้อ่ะนะอาจารย์ที่ก็แท้ดูง่ายนะครับ FC นะเอาไปบูชาไปใช้กันได้หรือเอาไปขายก็มีกำไรนะครับ 1,000 1 แถม 1นะครับผม นะฮะ อันนี้พระอุปคุตนะ พระอุปคุตโอ้โหเนื้ออย่างกับพระบัวเข็มนะพระอย่างกับ พระราชการเลยนะใต้ฐานก็มียันโอมด้วยนะ นี่เขาเป็นยันโอมแต่เหมือนหล่อไม่เต็มนะครับนะ FC นะเหมือนพระราชการเลยพระอย่างนี้ก็อายุโอ้โหจะเป็น100 ปีแล้วมั้งอย่างนี้นะ เนี่ยศิลปะก็น่าจะเป็นขมงเขมรอะไรไปงวดแหละฮะ 1,000 1 แถม 1นะครับ FC นะฮะ แล้วก็อันนี้พิมพ์ปั้นนะ พิมพ์ปั้นเนื้อกะลานะ พิมพ์ปั้นเนื้อกะลาก็ต้องตีหลวงพ่อแก้วอะไรประมาณนี้นะครับ FC นะ พิมพ์ปั้นนะหลวงพ่อแก้วนะครับผมนะเคยขายไม่ต่ำ 2,000 3,000 หรอกนะครับ FC อันนี้นะก็เหลืออยู่2องค์นี้แล้วนะครับเนี่ยฮะพิมพ์ปั้นแต่ละองค์ไม่เหมือนกันเลยนะครับแต่ละองค์ไม่เหมือนกันนะน่ารักน่าใช้นะครับน่ารักน่าลุ้นเลยนะเอาไป 1,000 1 แถม 1นะครับนะฮะ 1,000 1 แถม 1อันนี้นางพญาอันนี้มาใหม่นะพญาได้มาใหม่นะพิมพ์น่าจะเป็นเข่าโค้งนะเก่ามากเลยเนี่ยผมเสียดายมากเลยนะองค์เนี้ยแต่ก็ นั่นแล้วนั่นอีกนะจะเอามานั่นไม่นั่นดีนะนี่ฮะพาเขาดูแบบ มาดูแบบธรรมชาติอะนะดูนะ FC นะผมอาจจะตกควายก็ได้องค์เนี้ยนะ คงจะแบบ ตกควายอะเนี่ยนะครับเนี่ย จี๊ดเลยนะ ไม่เป็นไรนะครับเนี่ย ชอบนะชอบมากเลยนะซื้อมาไม่ถูกด้วยนะครับผมไม่ต่ำพันนะเอาไป 1,000 1 แถม 1นะครับผม แล้วก็นี่นะครับนี่กับพระกำแพงนะครับลีลากำแพงนี่ได้มาใหม่นะฮะในกำแพงได้มาใหม่นะครับ เนี่ยเอาไป 1,000 1 แถม 1นะสวยงามคมชัดลึกนี่ คมชัดลึกมากนะฮะ นี่นะ สมเด็จ เสร็จทุกรายนะจริงหรือเปล่านะเขาว่ากันนะอันนี้น่าจะเป็นพิมพ์ทรงเจดีย์นะครับทรงเจดีย์หรือเปล่าไม่แน่ใจนะแล้วดูเนี่ยเขามีคราบไข่ขึ้นแล้วข้างหลังนี้ก็เป็นเหมือนกับรอยแบบกาบหมากนะขวางๆนี้นะไม่เคยเห็นเหมือนกันนะนานๆจะเจออย่างนี้นะครับผมเนี่ยฮะ เอาไป 1,001 แถม1นะครับ FC นะฮะ 1,001 แถม1นะฮะแล้วก็อันนี้ ทรงอะไรอ่ะไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ ไม่แน่ใจนะโอ้โหนี่มีคราบมีอะไรด้วยนะ นี่นะ นี่ 1,001 แถม1นะครับ FC นะฮะ 1,001 แถม1นี่ไปเลยนะครับผม แล้วก็อีกองค์หนึ่งก็ไม่รู้พิมพ์อะไรนะ FC ดูอ่านเอานะ ดูกันเอานะครับเนี่ยพิมพ์ใหญ่หรือเปล่าอย่างนี้นะครับนี่ฮะ ด้านข้างนี่นะฮะนี่ สมเด็จนะครับผมสมเด็จบางนางหนานะฮะ ไม่รู้จริงหรือเปล่านะเนี่ยนะ เอาไป 1,001 แถม1นะครับ พระปิดตา ผงคุกลักปิดทองนี่นะโอ้เก่าเนี่ยซื้อมาพันกว่านี่ 1,500 หรือไงนะเปิด 3-4 พันการจะขายสัก 2,000 2,500 นะครับ FC นะ ก็ไม่โดนกันนะฮะ บางอย่างก็ FC ก็อาจจะได้กันหมดแล้วนะครับเบื่อเบื่อกันอะไรประมาณนี้นะครับผมนะ นี่นะครับ ไป 1,001 แถม1นะครับผม มานี้นะโอ้โหนี่ซื้อมาอย่างแพงเลยนะ <laughs> จำไม่ได้เลยแต่ก็เกือบ 2,000 หรือไงเนี่ยนะเขากำลังนิยมกันนะ ผมเอามาดึงหน้าพายเฉยแหละนะครับ FC เนี่ยนะดูเก็ตกระดีขึ้นนี่นะ กรอบเงินนี่ก็ ไม่ได้แล้ว 600-700 แล้วมั้งครับอย่างนี้นะ FC เนี่ยนะฮะเอาไป 1,001 แถม1นะครับเนี่ยฮะ <laughs> นี่ครับโอ้โหนี่ได้มาตอนแรกนี่ก็ซื้อมาพันกว่านะครับเขาว่าเป็นหลวงปู่ปุณนะเนื้อดินจุ่มรักนะโอ้โหรักเก่ามากนะ เนื้อ รักเก่ามากนะครับนี่ฮะ เนี่ย นะ เก่าจริงเลยนะ 1,001 แถม1เอาไปกันเลยนะครับอันนี้น่าจะเป็นพระอะไรอะ หลวงปู่รอดใช่เปล่านะโหดูเนื้อดิ FC นะ เก่านะเหลืองอมเขียวนะ FC เหลืองอมเขียวเหลืองออกทองดอกบวบอ่ะนี่นะเนี่ย นี่ชอบเลยชอบเลยนะรักเลยนะฮะ 1,001 แถม1นะครับแล้วก็พระชัยหลวงพ่อเดิมพิมพ์เล็กโอ้ผิวคาเบ้าอะไรเดิมเลยเนี่ย อันนี้น่าจะหลุดจองนะเนี่ย น่าจะหลุดจองเลยนะครับนะไงก็ทักกันมาได้นะครับ FC อันไหนที่ว่าผมเอามาลงผิดพลาดนะครับ นี่นะ คุณว่าผิดไปแล้วผมเอามาผิดหรือเปล่านะตรงนี้นะ นี่นะ ไม่เป็นไรนะทักกันมานะครับ FC นะ 1,001 แถม1นะครับ อันนี้เขี้ยวนะเป็นแกะเขี้ยวนะแกะเป็นรูปหนุมานนะครับ อย่างนะโอ้เก่าอันนี้ซื้อมาโอ้โหนานแล้วเนี่ยเป็นปีแล้วมั้งเนี่ยองค์นี้นะ <laughs> ซื้อมาจำได้ซื้อมาจากอ่างทองหรือไงเนี่ยนะเขี้ยวชัดเจนนะเนี่ยเขี้ยวมันเขี้ยวอะไรอ่ะเนี่ยนะเนี่ยเขาเป็นร่องเลือดอะไรเนี่ยเห็นชัดเจนเลยนะ เนี่ยนะครับเนี่ย นะฮะ1,001แถม1นะครับ FC นะฮะ หลวงปู่สุข วัดคลองขอมนะพิมพ์หนุมานนะครับ นี่หนุมานแบกแท่นนะครับนี่นะฮะอันนี้ก็ซื้อมา น่าจะพันกว่านะครับผมพันกว่านะครับเนี่ย1,001แถม1นะครับ ซื้อมาคู่กับอะไรนะผมลืมไปแล้วนะฮะอันนี้นะครับ แล้วก็อันนี้นะครับหลวงปู่สุข นี่ยอมรับเลยว่าซื้อมาไม่น่าจะถึงพันหรือเปล่าอย่างนี้นะ นี่ นะ สวยงามคมชัดลึกนะฮะ เคยเจอทั่วไปแต่ไม่คมไม่ชัดไม่เก่าแบบนี้นะ นี่นะฮะธรรมชาติมากๆเลยนะ1,001แถม1นะครับ หลวงปู่สุขตัดชิดใหญ่นะเขาเรียกว่าตัดชิดใหญ่อย่างนี้นะครับผมเนี่ยมีไม่ตัดปีกด้วยนะครับ เนื้อ ฝาบาทนะเพราะว่าเนื้อฝาบาทเขาเรียกเนื้อฝาบาทอย่างนี้นะครับ นี่นะ หลังมีจานนะครับหลังมีจานนะอันไหนดูไม่ทันก็ขอรูปกันได้นะครับ FC นะ นี่นะ1,001แถม1นะครับ องค์นี้นะครับก็ ตัดชิดใหญ่เหมือนกันนะครับเนี่ยเหมือนจะมีปีกด้วยนะแต่ปีกไม่กว้างมากเลยดูเหมือนเล็กนะครับเนี่ย นะ นะ1,001แถม1ทุกองค์นะอันนี้ตัดชิดเล็กนะครับโอ้โหเนื้อมีสภาพใช้นะ นี่เหมามานะโอ้โหหนาดีจังเลยนะครับหนาดีจังเลยนะชุดนี้เหมามาใหม่นะครับเหมามาใหม่เนี่ย เหมามานะครับนะถ้าไม่ได้เหมามานะครับต้องเปิด 3,000 ต่อกัน 1,500 2,000 นะอย่างนี้นะครับแต่ละองค์เนี่ยนะครับ นี่ฮะอันนี้เอา 1,001แถม1นะครับนี่นะฮะนี่ยาขัดยังอยู่เลยนะยาขัดแดงยังอยู่เลยนะครับนี่นะ เนื้อเขียวนะ FC นะ นี่นะครับ 1,001แถม1ทุกรายการเลยนะครับนะฮะนี่นะครับ ชิ้นเล็กนะฮะเนื้อออกแบบสำริดสำริดเลยนะครับนี่ฮะ อันนี้เหมือนจะเป็นพระเดินเครื่องด้วยนะครับ อย่างนี้นะ นี่นะเหมือนจะเป็นพระเดินเครื่องด้วยนะครับ 1,001แถม1นะครับโอ้โหปั๊บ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 นี่จะ20 นาทีแล้วนะครับ FC เนื่องจากว่าวันนี้พระเยอะนะครับพระเยอะนะฮะ FC ก็ ไล่กันมาได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจัดการนั่นให้นะครับผม 1,001แถม1นะฮะก็ต้อง บางทีก็อาจจะบางช่วงอาจจะแย่งกันอะถ้ามีของใหม่ๆมาผสมเนี่ยนะ FC เพราะฉะนั้นบางที ท่านแบบอีกคนหนึ่งมัวแบบถ่ายรูปนะ อันนี้เรื่องจริงที่ว่าเกิดขึ้นประจำอยู่แล้วเหตุการณ์นะบางคนแบบมัวถ่ายรูปมัวขอดูแต่อีกคนท่านหนึ่งมาปิดเลยนะอันนี้ก็ถือว่า ว่ากันไม่ได้นะตรงนี้นะครับ FC นะเพราะว่าผมก็ให้สิทธิ์ แบบ FC ทุกคนเนี่ย เท่าๆกันนะฮะเรียกว่ารักทุกคนเท่ากันเสมอภาคกันเลยนะครับ FC นะครับ หากท่านชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจผมด้วยนะครับสนใจพระเครื่องเครื่องรางก็โทรมาได้เลยนะครับที่เบอร์ 061-898-7342 นะครับ 061-898-7342 หรือ add ไลน์ที่เบอร์นี้ได้เลยหรือ add ไลน์ที่ ลิงก์ที่ผมปักหมุดไว้ใต้คลิปหรือสแกน QR code ต้นคลิปท้ายคลิปได้เลยนะฮะผมลงไว้ตอนนี้นะทุกช่องทางเลยนะครับผมพบกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ต้องขอตัวกราบลา FC ทุกท่านไปก่อนนะครับผมโชคดีมีความสุขเฮงเฮงรวยๆถูกหวยกันนะครับผม สวัสดีครับ